ตำนานนักเพลงคนจน ศิลปินดาวรุ่งนะครับชื่อกร คมวิเศษ
เคยส่องสกาวเป็นดาวเด่นฟ้า สายัณห์สัญญาชื่อนี้เธอต้องเกรียงไกร เพลงหวานคนเศร้า เสียงร้องที่เฝ้าลอยไป บ่อยครั้งแฟนคงจำได้ รักน้อยแต่ขอให้นานนาน จากถิ่นเดิมบางสุพรรณบุรี ความรู้ก็ดีเข้ามาตามหาความฝัน จนมีชื่อเสียง โด่งดังไปทั่ววงการ นักร้องที่เป็นตำนาน ครองใจแฟนเพลงหลาย ปี รักเธอเท่าฟ้า ลูกสาวผู้การอกหักบ่อยครั้งสุดช้ำชีวิต สายัณห์สายใจ จำได้ ตอนนี้ แสนเศร้า รีชีวิตสายัณ นักเพลงคนจนมหาชนศรัทธา สายัณห์สัญญาจารึกไว้ เป็นตำนานแถบมหา เสน่ห์ ฉายาแฟนเพลงรู้กัน ขวัญใจคนเดิมของท่าน อยู่บนบัลลังก์ กลางใจแฟนเพลง
เดี๋ยวต่อเนื่องด้วยสอนศรีคีรีพันธ์
นักเพลงคนจนมหาชนศรัทธา สายัณสัญญาจารึกไว้ เป็นตำนานแถบมหาเสน่ห์ฉายาแฟนเพลงรู้กัน ขวัญใจคนเดิมของท่าน อยู่บนบัลลังก์ กลางใจ แฟนเพลง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับก่อนปฏิเสธครับเป็นเพลงใหม่ล่าสุดนะครับที่ได้บันทึกแผ่นเสียงนะครับฝากชื่อไปด้วยนะครับสำหรับงานสำคัญของพี่เป้าวันนี้ ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าพี่เป้าคือครูเป้าของนักร้องทุกคน ถ้าไม่มีพี่เป้าสายัณห์ สัญญาก็ไม่มีกรพิเศษได้ขึ้นมาร้องเพลงให้พี่น้องแฟนเพลงได้เพลงได้ฟังนะครับเชื่อว่าทุกคนรักพี่เป้าผมก็รักเช่นเดียวกันนะครับเพลงนี้จะเป็นเพลงที่ทุกคนฟังแล้วก็ขอมีความสุขนะครับศิลปินมีมากมายนะครับฝากชื่อกรพิเศษด้วยนะครับขอบคุณครับขอมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ
ปลื้มมาก ค่ะ ใช่ค่ะอย่างเมื่อวานก็โหนักร้องของจากค่ายท็อปไลน์ยกมาทั้งค่ายเลยค่ะ7 งานกว่าจะเสร็จงานตีหนึ่ง ใช่ค่ะแล้วก็อย่างวันนี้ก็เป็นวันที่สอง ค่ะก็จะมีศิลปินที่ดังๆที่มาให้เกียรติมาร้องในงานด้วย ค่ะก็อย่างวันนี้ก็จะต้องมีแน่นอนเลยจะต้องมีเพลงใหม่ของเกสวันนี้ไม่มีพ่อค่ะแล้วก็เพลงที่เราเจอก็จะเป็นเพลงของพ่อที่ทำทำนองใหม่แล้วก็นำมาร้องใหม่ วันนี้น่าจะ3 เพลงค่ะ มีเพลงวันนี้ไม่มีพ่อค่ะแล้วก็รักจริงมีหรือค่ะแล้วก็ใครเหลือไปก่อน ค่ะ
แล้วก็อยากจะให้น้องเกรซเนี่ย
ค่ะก็ถ้าเกิดว่าคุณพ่ออยู่หน้าเกสนะคะเกสก็อยากจะก้มกราบเท้าคุณพ่อค่ะแล้วก็บอกให้ท่านเนี่ยเป็นกำลังใจให้เกสค่ะแล้วก็อยากจะให้ท่านเนี่ย คอยส่งใจเป็นกำลังใจแล้วก็คอยอวยพรให้เกสประสบความสำเร็จได้เหมือนอย่างที่คุณพ่อเคยทำค่ะแล้วก็เกสอยากจะให้คุณพ่อเนี่ยคือเหมือนคุณพ่อจริงๆแล้วคือสิ่งที่เกสได้จากคุณพ่อเนี่ยมันเหมือนเป็นโอกาสที่คนอื่นน้อยมากที่คนอื่นจะได้รับเพราะว่าคือสิ่งที่คุณพ่อมอบให้เกสคือแฟนเพลงทุกคนกลายเป็นว่าถึงแม้ท่านจะไม่อยู่แล้วแต่ว่าบารมีของท่านก็เหมือนยังคุ้มครองเกสอยู่ยังแบบ คือเป็นอะไรที่แบบสิ่งที่เกสได้รับคือมันมีค่ มากๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นความรักความเมตตาจากแฟนเพลงหรือว่า สิ่งต่างๆที่ไม่ว่าจะเป็นพี่นักข่าวหรือสื่อต่างๆที่คอยช่วยเหลือเกรซมาตลอดคือเป็นอะไรที่แบบโอ้โหหาโอกาสดีๆอย่างนี้ได้ที่ไหนค่ะก็อยากคือเกรซรู้สึกว่าโชคดีมากที่ได้เกิดมาเป็นลูกสาวสายัณห์สัญญา
ว่าวันนั้นที่เราได้คุยกันมีสโลแกนทิ้งท้ายไปหนึ่ง
อ๋อใช่ค่ะ
วันนี้มีไหม
<laughs> ค่ะมีค่ะก็อยากจะฝากผลงานนะคะอัลบั้มของเกรซไว้ด้วยนะคะทั้งหมด10เพลงค่ะแล้วก็จะมีเพลงใหม่ของเกรซ1เพลงชื่อเพลงว่าวันนี้ไม่มีเจ้านะคะก็ตราบใดนะคะที่แฟนๆของคุณพ่อทุกคนนะคะยังให้ความรักความศรัทธากับคุณพ่อสายัณห์สัญญาขวัญใจคนเดิมนะคะเกรซขอความรักความศรัทธาของเกรซสักนิดนึงนะคะให้ได้ทำเป็นให้ได้ทำหน้าที่เป็นขวัญใจคนใหม่เป็นตัวแทนคุณพ่อนะคะรักเกรซน้อยๆแต่ขอให้รักนาน
นี่ไงชัดเจนเลยนะครับตรงนี้แหละตรงที่รักเกรซน้อยๆแต่ให้รักนานๆโอ้โห
ค่ะ
สโลแกนนี้เรียกได้ว่ารู้จักกันทั่วประเทศแน่นอนนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับมากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะไป บนเวทีสำหรับการแสดงขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ